อเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเรามารับสุขในบทเพลงเล่มใหญ่ที่163นะครับบทเพลงเล่มใหญ่ที่163ครับ ในองค์ชาข้อล้ำลึกพระเจ้านาและปัญญาความรู้อานาล้วนอาศัยในองค์ชาทรงเป็นความหวานอันดาษีอยู่ภายในข้าเดียวนี้พระองทรงสำเร็จตัวเราเพื่อพอพระทัยพระเจ้าอเม a เมนครับเรามาใช้ข้อที่ห้ามาอาน อธิษฐานด้วยกันหน่อยนะครับอาเม่แม่ใช่ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานะอาเมนทุกสิ่งโอ้ล้วนเป็นแต่เงานะอาเมนใช่แล้วทุกสิ่งเป็นแต่เงานี่ใช่เป็นแต่เงาโอ้ความจริงมีเพียงองค์ธาแล้วความจริงมีเพียงองค์ธานี่ใช่ความจริงมีเพียงเงาแล้วสารสนทุกความจริงมีเพียง ทำเจ้เนี่เติบโตพระเจ้าเพิ่มพูเรติบโตให้พระเจ้าเพิ่มพูเ่น่รามาานข้อที่ห้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เรานั้นความจริงมีเพียงค์ท่านเราได้อย่างไรก็ได้ครบัดนี้ก่อสร้างทั้นโครับสุดโคทรงสมบูรณ์กลายเป็นความบริบูรณ์เป็นพระกายโค ทั้งจุน,ตตานาจาเติบโตพระเจ้าเพิ่มพูนาเมนเรามารับสู่บทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอาเมนเราร้องข้อที่4ถึงข้อที่6นะครับอาเมน ครับเมนบทเพลงที่หนึ่งเจ็ด ชัยของพระโอ้นำเราทั้งหลายรุกตาและเป็นเค้โอ้รักสุขชีวิตอันสมบูรณ์ของพระโอ้ขอบคุณสำหรับการทรงไถ่ที่ถาวรของพระอ้ให้เราสามารถพ้นจากความบาปและความตายโอ้มาอยู่ณโต๊ะขนมปังแห่งนี้โอ้ร่วมรับสุขกินดื่มพระโอ้ขอบคุณและสรรเสริญพระ ข้าวันรนี้พระองค์ทรงวาต่อหน้าเราทั้งหลายจอและขนมปังให้เรามาร่วมรับสุขเราสามารถมีส่วนในพระกายของพระองค์ขนมปังนี้เป็นแบบเลงเรามาเล่าสุขกับจองนี้จอนที่เป็นส่วนของเราที่นิรันสืบไปเรามาอยู่ต่อหน้าเบื้องจอนและขนมปังรับสุขพรรที่นิรันของพระองค์ขอบคุณและสรรเสริมพระองค์ ขอบคุณสารสมนพองอยู่ในปิ่งพระออกในโจและขนามหงเบางนี้ส่วนตรงถึงนี้ล่ะสารสันพองได้ปัส่วนนี้แก่เราทั้งหลายสามาเลี้วงหลงๆนะผู้ส่วนที่อยู่นาพระเจ้าที่เอกพร้ส่วนที่อยู่นาพระตาสารสันมอขอบคุณพ่อค เรามานับสุขเพลงนี้กันหึงรอบนะครับใช้ข้อ3กับข้อ4ี่นะครับมาร้องด้วยกันนะครับ อธิษานส่วนตัวขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับอาเมน ครับต่อมาเรามานมัสก,การพระบิดาด้วยบทเพลงที่3ด้วยกันนะครับบทเพลงที่3ครับมเม I พระเจ้าของเรานี่องค์พระผู้ทรงวางโครงการนี่ให้พราบุญมาสําเร็จการงานนี่ที่วันนี้พระวิญญาณของพระองค์ดำเนินการเราทั้งหลายนี่พระเจ้าตรีกะพาเปชีวิตอยู่ภายในเรานี่นาศีมีแดดโปรองนี่ใจสนาราศีมีแด่โปรองนี่ขอบคุณนับาพระบิดา แต่ก่อนวางรากสร้างโลกให้เราจำหลายรับทานะัแห่งบุตรนี้โอ้ขอบคุณอับบาพระมีเดา,าเพระาราศีมีเดาพระอ้ครับนี่อเมนการประชุมของเราก็ยุติแค่นี้นะครับ